ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง สองT HERO นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน วิกเตอร์คันงามของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมจะรีวิวให้ดู นะ เพื่อไม่อยู่นะครับ เพราะว่าบางครั้งผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้ว่างมาถ่ายนะครับ ถ่ายให้ชมก่อนเลย ท้ายแบนคันงาม เครื่องใบพัดเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมารีวิว detail กันว่าทำอะไรไปบ้างครับรถคันนี้ ต้องบอก เอฟ ซี ไว้ก่อนนะครับว่ารถคันนี้ โดนน้ำมานะครับ แช่น้ำมานาน นาน้ำท่วม ทำให้เครื่องข้างในอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับผม เริ่มที่กระจกนะครับ เป็นกระจกวิกเตอร์เดิมนะครับ มือสองสภาพใช้ได้ กะโหลกไฟ หูช้าง หูช้างเป็นหูช้างเดิมนะครับ ยังสนิมอยู่ กะโหลกไฟก็เงาเงาฮะ ใหม่ๆ เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ไมค์ก็เปลี่ยนใหม่เช่นกัน เพราะว่าไมค์ที่ติดรถมานั้นหมดสภาพจริงๆครับ ไมค์ก็เป็นไมค์ลักษณะนี้แหละครับ ไม่ใช่ไมค์ใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่แต่ไม่ใช่ของใหม่ สวิตช์ซ้ายขวายังเป็นสวิตช์เดิม ใช้ได้ดี ปลอกแฮนด์เป็นของโดมิโน ก้านมือเบรกเป็นก้านมืองานใหม่ ราคาประหยัด เพราะว่ารถคันนี้เน้นราคาประหยัดครับ ก้านคลัตช์ก็ใหม่เช่นกัน สังเกตว่า ตัวปรับคลัตช์ก็ใหม่ สายคลัตช์ก็เปลี่ยนใหม่ครับ ปกติรถใบพัดระบบดิสเบรกหน้าจะอยู่ฝั่งซ้ายของรถ แต่เนื่องจากว่ารถคันนี้ใส่ชุดเบรกของล้อแม็กชุดนี้มา และล้อแม็กชุดนี้ก็เป็นของ เซอร์ปิโก้ครับ เป็นเซอร์ปิโก้กล่องเล็ก นะครับ จานโต กระบอกโช้คหน้าก็เป็นของเซอร์ปิโก้พร้อมแกนพร้อมแกนโช้คยกมาทั้งเซตใส่ได้เลย จานมันจะเป็นจานสี่รูนะครับเขาเรียกว่าจานสี่รูจานใหญ่ กระปุกไม้สายไม้ใส่ได้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ล้อหลังก็เป็นล้อแม็กของเซอร์ปิโก้สามก้านนะครับ แล้วก็ยกชุดดิสเบรกมาด้วยเลยครับ ชุดดิสเบรกของเซอร์ปิโก้ยกมาเลย ดัดแปลงใส่กันได้นะครับ สวิงอาร์มหลังเป็น สวิงอาร์ม สีทองอลูมิเนียม พอดีไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยเอามาใส่ใส่ได้ ไม่ต้องแปลงเลย สวิงอาร์ม หูล่างธรรมดาธรรมดา เนื่องจากว่า จะใส่ชุดสีสีน้ำเงินที่มันติดรถมา ปรากฏว่า ถังน้ำมันมันผุมาก ก็เลยคิดว่าเออเปลี่ยนชุดสีใหม่ดีกว่านะครับ swap ชุดสี เรามีชุดสีสีม่วงท้ายแบนชุดนี้อยู่ นะครับ เราก็เลยมาเปลี่ยน แต่บังโคลนยังเป็นบังโคลนเดิมอยู่สีน้ำเงิน เป็นสีม่วงลายวิกเตอร์ตัวแรก ท้ายแบนนะครับ บางคนงงว่าท้ายแบนคืออะไรนะนี่ครับ ท้ายแบนก็คือลักษณะท้าย มันจะเป็นลักษณะแบนๆเป็นท้ายแบบรุ่นเก่ารุ่นแรกๆนะครับพวก เค อาร์ Victor ตัวแรกท้ายแบนๆแบบนี้ บางคนก็ชอบนะครับ บอกว่ามันเหลี่ยมดีสวยดี แล้วแต่คนชอบจริงๆครับ ท่อไอเสียครับมาที่ที่มามาที่ท่อไอเสียก่อนนะครับ เป็นท่อไอเสียเดิม นะครับ เป็นท่อไอเสียเดิม นี่ เนื่องจากว่าท่อรุ่นเก่านะครับ มันจะถอดปลายออกได้แบบนี้นะครับ คล้ายๆกับพวกท่อยามาฮ่า ที แซด คลายน็อตถอดปลายออกได้ แต่ถ้าเป็นท่อรุ่นใหม่ๆ มันจะถอดปลายไม่ได้นะครับ โอเค ส่วนของเครื่องยนต์นั้น เอฟ ซี ก็ได้ชมคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้ว ก็ทำการเก็บรายละเอียด detail ใหม่นะครับ โดยที่ลูกสูบ เป็นลูกสูบไซส์ C นะครับ เป็นลูกสูบไซส์ C เพราะว่าเสื้อสูบตรงนี้เป็นเสื้อสูบที่ยังไม่ปลอกนะครับ ถึงเราจะทุบแบบลูกสูบ หมดสภาพไปแล้วนะครับ ที่ติดเครื่องมาแต่เสื้อสูบมันยังใช้ได้อยู่นะครับ เราก็ขัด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 แล้วก็เอาลูกแท้มาใส่นะครับ ได้เลยครับได้เรื่องอยู่ เอกลักษณ์ของเครื่องใบพัดนะครับ เสื้อสูบก็เดิมเลยคาบูเป็นคาบูกลมอยู่นะครับ ทีแรกใส่คาบูเหลี่ยมทดสอบ ก็ดีนะครับ ขี่ดีอยู่ แต่ว่ามัน แต่ว่า เจ้าของใหม่นะครับ เขาไม่ชอบนะครับ ชอบเดิมๆ ก็เลยหาคาบูกลมเดิมมาใส่ให้นะครับ เป็นคาบู แค่กลมนะครับ มาใส่ให้เรียบร้อย เสื้ออ่าเสื้อสูบก็สีเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้ทำสีเลยเดิมโรงงาน ทุกระบบ เก็บใหม่หมดนะครับ สายวัดรอบเครื่องใหม่นะครับ ใส่ไฟเลี้ยว ใหม่ <laughs> ไฟเลี้ยวหลังนะครับ ไฟเลี้ยวหน้ามันไม่ครบคู่นะครับ มันมีข้างเดียว มันไม่ครบ ก็ใส่แค่ว่าข้างหลังไปก่อนนะ อ่าดู detail รอบๆคัน ตรงนี้ก็เป็น <laughs> ของแต่งมันติดกับชุดสีมาก็เลยไม่ถอดนะครับ ไอของบาดบาดขาดีๆเนี่ยไอตัวปิดอันเนี้ย <laughs> ตัวที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยครับ มันบาดขา F อ่ามันบาดขาคนขับได้ดีจริงๆนะครับควรใส่ขายาวนะครับในการขับ นะอ่าดูไปเรื่อยๆฮะ โอเคตาแมวครับใสใสแจ๋วครับ ครับก่อนประกอบเราก็ขัดขัดให้มันเงาเงานะครับให้มันใสแบบทะลุเห็นน้ำมันเครื่องเลยนะครับบางคันเนี่ยไม่ไม่ไม่ถอดไม่เช็ดเนี่ยมันก็จะมองมองหน่อยขุ่นๆหน่อยตามอายุการใช้งานนะครับส่วนน็อตเนี่ยก็น็อตเดิม น็อตเดิมกันสตาร์ทก็ใหม่นะครับระบบ วาล์วก็ใช้ได้หม้อน้ำนะครับเป็นหม้อน้ำเดิม หม้อน้ำเดิมๆนั่นแหละของเก่านะแต่เป็นของไม่ใช่คันนี้เป็นของคันอื่นแล้วก็เอามาใส่ใส่ได้นะครับใส่ได้ เป็นของ เค อาร์ เอามาใส่วิกเตอร์นะครับอาจจะมี detail เรื่อง <laughs> อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะเซนเซอร์นะครับเนื่องจากว่าตัวเนี้ย เป็นใบพัดนะครับเครื่องใบพัดนี่เซนเซอร์มันอยู่นี่นะครับเซนเซอร์วัดอุณหภูมิความร้อน เนี่ยแล้วหม้อน้ำ เค อาร์ ก็มีเซนเซอร์อยู่ตรงนี้อีกนะ <laughs> ก็เลยเอาเซนเซอร์มาอุดไว้นะครับให้น้ำมันไม่ไม่เล็ดไม่ไหลออกนะไม่ได้ใช้หรอกหม้อน้ำก็ยังโอเคอยู่ โอเคครับเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงกัน เอฟ ซี อ่าช้าๆนะครับไปพร้อมกัน โคตรเฟี้ยวครับ ระบบไฟติดครับเปิดไฟเลี้ยวหน่อย เฮ้ย อ๋อแบตอ่อนครับเลี้ยวซ้ายขึ้นครับ เลี้ยวขวาขึ้นครับมันเหมือนไม่เหมือนเหมือนไม่กระพริบนะครับแบตเตอรี่อ่อนนะครับ เอาเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงกัน เอฟ ซี มือหนึ่งจับมือหนึ่งสตาร์ทโอ้ อ้าวติดงงๆอ่ะ สตาร์ทตื้นๆหน่อยครับเมื่อกี้แก๊กเดียวเลยครับ อ่านี่ครับ เสียงก็จะประมาณนี้ อาจจะไม่เงียบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับย้ำว่ารถเก่านะครับย้ำว่ารถเก่าอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่เงียบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟังเสียงรอบๆก่อนนะครับเสียงท่อนะครับ มีเสียงนิดๆหน่อยๆนะครับกวนใจ อ๋อโอเคครับ เป็นเสียงของแหวนลูกสูบนะครับดังนิดนึง บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ถ้ารถแรงๆเนี่ย ทำแหวนหลวมๆออกนิดๆก็ดีครับเวลา เวลาวิ่งเนี่ยเวลาวิ่งจัดๆความเร็วสูงๆนะครับ แหวนจะขยายตัวออกนิดนึงนะครับ เสียงแหวนจะหายไปเลยนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าฟิตไปพอดีบางครั้งเอาไปซัดเอาไปบิดเนี่ยมันลูกติดนะครับมีโอกาสลูกติดได้ครับ <laughs> พอดีเสื้อสูบเป็นเสื้อเก่านะครับ มันไม่ใช่เสื้อเบิกมันก็ไม่เงียบอย่างนี้ครับ อ่า โอ้วัดรอบเครื่องครับ ขึ้นเลยฮะ เอฟ ซี ตามอ่าตามภาษาคาบูกลมนะครับ อาจจะบิดแบบขึ้นช้านะครับ เป็นเรื่องธรรมดาอ่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ รอบสูงอยู่ ขึ้นถึงรอบสูงอยู่ก็โอเคครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็เบาดีครับผม ตับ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 ดีเลย โอเคครับผม ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ก็ขอฝาก Facebook ช่างนะครับ หรือ Facebook อยู่ใต้คลิปนะครับ ใครที่สนใจสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับรถสองจังหวะ นะครับ ถ้าช่างตอบได้ช่างก็จะตอบให้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ในการชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับสำหรับการชมคลิป สวัสดีครับ